เริ่มต้นเช้าวันที่สองไปที่ร้านบางเจี้ยมติ่มซำค่ะ
รู้อยากกินอะไรคะ
ไส้กรอกแล้วก็ชีสสติ๊ก
ระวังถอยลงมาลงด้วยมันเป็นทางลงมา
ติ่มซำทุกเข่งราคา ยี่สิบห้า บาทหมดเลยค่ะ นี่นะคะบรรยากาศร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยมาก นี่ค่ะ อาหารอร่อยมากเลย นี่ค่ะมองไปร้านรอบรอบรอบร้านสวยมากค่ะ
จับจับง่ายดีว่ะ เดี๋ยวนั่งขันเลยเดี๋ยวเดินไปเดินมา
ยูริเอานี่ไหม เอาไข่ไหม
ที่เด็ดของร้านนี้นะคะ คือซาลาเปาไข่เค็มลาวานะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะบีให้เราดูนะคะ นี่ยืดเลยค่ะ
ยูริดู ยูริ
อยากก็อยากกินอีกทีนะคะเนี่ย
ร้อนๆเลย
น้ำลายไหลเลยค่ะ
ยูริมีนี่ไง ยูริจะกินไส้ครีมใช่ไหมคะ
อันนี้คือบากุเตนะคะน้ำซุปร้อน
บากุเต
นั่นไงเลยบอกให้จับเอง
ๆลื่นคอมากเลยค่ะ ก็จะมี background ให้ถ่ายรูปประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปเราไปที่พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวนะคะ นี่เลย เขาจะเป็นโรงเรียนจีนเก่าอะไรพวกนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังซื้อตั๋วอยู่กำลังจะเข้าไปแล้ว จะมีไกด์บรรยายความรู้เกี่ยวกับภูเก็ตให้เราฟังนะคะ
สมบัติอันพิเศษเรื่องของโรงแรมปราสาทธานีค่ะ เป็นประธานของมูลนิธินะคะ
เจิ้งเหอได้ล่องเรือลงใต้ตามแนวชายฝั่งจีน ใกล้มณฑลฝูเจี้ยน ใกล้เกาะไหหนาน และได้แวะอาณาจักรจามปา ผ่านปลายแหลมสุวรรณภูมิ แวะทางตอนเหนือเกาะสุมาตรา มุ่งตรงไปศรีลังกาและอินเดีย
ไทยจีนเมืองเออประมาณนี้ค่ะ มีความเชื่อ
คนจีนเขาจะมีตั๋วเข้าเมืองไทยประมาณนี้นะคะนี่เลย
แต่ว่านะคะปิดแล้วก็มีการเปิดใหม่ได้ใช่ไหมคะ ก็หลังสงครามโลกครั้งที่สองมาเปิดโรงเรียนใหม่นะคะจากหัวบุญเปลี่ยนชื่อเป็นราชจงหัวจากราชจงหัวก็มาเป็นไทยหัวจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะในรัชกาลที่ห้านะคะก็คือเป็นเหมือนผู้ว่านะได้ดูแลหัวเมืองปากใต้ครอบคลุมทั้งหมดเจ็ดจังหวัดนะและท่านเคยเป็นเจ้าเมืองจังหวัดตรังก็คือผู้ที่นำยางพารามาปลูกนะคะอยู่ที่จังหวัดตรังตอนแรกนะคะฉิมเจ๊แปลเป็นภาษาจีนภาษาไทยก็คือบ่อน้ำลึกกลางบ้านนะคะเป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนนะคะมีความหมายว่านะคะเปิดหลังคาโล่งรับลมและแสงแดดถ่ายเทให้บ้านเย็นไม่ร้อนไม่อับชื้นนะคะอ่าตรงนี้นะคะเป็นห่วงจุ้ยนะคะให้เอ่อเขาเรียกว่าเงินทองนะคะความหมายเงินทองไหลพี่ใหญ่แห่งตระกูลหัวบุญนะคะอ่าพี่ใหญ่ตระกูลหัวบุญนะคะท่านบริจาคมากที่สุดเลยนะคะในแปดสิบแปดปีที่แล้วอยากทราบไหมคะเท่าไหร่ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาทเองนะคะ สองพัน บาท แปดสิบแปด ปีที่แล้วเยอะไหมคะเยอะมากนะถ้าเทียบปัจจุบันเป็นล้านเลยนะคะ
เราก็ได้ความรู้กันไปเต็มๆสมองเลยนะคะ
สีเงิน
นั่นเป็นดีบุก
นะครับนั่นคือดีบุกครับเคลือบอยู่นะครับไปเลยครับบางคนบางร้านแบ่งเจ้าไข่ถึงโจ๊กนะครับเมื่อก่อนนั้นมันอันตรายครับนะเราใช้สารผสมอาหารเนี่ยนะครับมันเกิดสารตะกั่วรั่วไหลในกระป๋องอาหารจึงต้องเลิกกระป๋องจากดีบุกครับตลาดโลกจึงไม่สั่งดีบุกในประเทศไทยนะครับ
นี่คือรูปคนสูบฝิ่นสมัยก่อนนะคะ
เห็นไหมครับมาภูเก็ตจะมีร้านขนมจีนอยู่ครับขนมหมายถึงเส้นนะครับเส้นขาวจีนคือการลวกให้สุกครับคือการลวกเส้นนะครับแต่คนไทยเพี้ยนจากจีนเป็นจีน จึงกลายเป็นขนมจีนนะครับซึ่งภูเก็ตเนี่ยนะครับเราแล้วภูเก็ตไม่ใช่ภูเก็ตครับทั่วประเทศเรากินขนมจีนหมด ไปขอมอนครับนะฮะแต่เราที่ยมทานตอนเช้าครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเพราะถ้าหลังเที่ยงแล้วท้องเสียได้ครับเพราะเส้นบูดครับ นะครับซึ่งจอหัวเนี่ยคือบุตรชายครับนะครับเพื่อบอกความรู้นะครับคือพญาจอหัวนะครับต่างเป็นเทพเจ้าก็เช่นในงานมงคลครับเช่นงานตรุษจีนนะครับงานเวทเทวดาครับเป็นหลักซึ่งคนแต้จิ๋วจะนิยมดูงิ้วครับแต่คนฮกเกี้ยนไม่ดูงิ้วครับเขาดูกระบอกลงละครเล็ก นะครับ
อ่านเนี่ยปัญญาอ่านข้างล่างเลย อ่านข้างล่างเลย
ความรอบรู้ความสร้างสรรค์และมีไฟ ไปต่อที่สุชาติไอติมทรงเครื่องค่ะ
จะทานี่ให้
อันนี้เป็นไอติมทอดนะคะ อันนี้เป็นน้องแมวประจำร้านนะคะ ที่เด็ดคือไอติมไข่แข็งนะคะ เดี๋ยวไปดูวันที่สองภาคสองต่อเลยนะคะ